คุณนี่พูดอะไรก็ถูกใจผมหมดเลยนะ
ลองอย่างอื่นด้วยไหมคะเผื่อจะเจออะไรที่ถูกใจกว่า
ฉันจะทำงานไปด้วย แล้วพอได้เงินมา เดี๋ยวพี่ตาลคนนี้จะเลี้ยงน้องต้นเอง
ไม่จริงเฮ้อ
แล้วพี่จะกลับมาตอนไหนอีกเนี่ย
รอบนี้คงไปนานหน่อยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันเห็นแกอยู่ได้ ฉันก็มีความสุขแล้ว
โอเครีบๆกลับมานะ
คุณอายุเท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
งั้นแสดงว่าคุณก็เด็กกว่าผมสิ
เด็กคนนี้ใครเหรอคะ
ช่วงนี้พวกเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันนะเนี่ย
งั้นใช้เวลาร่วมกันให้เต็มที่เลยดีไหม
แกทำเหมือนว่าแกเคยเลี้ยงหมามางั้นน่ะ
เอ้า ก็พี่ไง
กูถามมึงสักนิดได้ปะกูเป็นพี่มึงหรือเป็นคนใช้มึงไอ้เหี้ยกูทำงานมากูเหนื่อยนะเว้ย มึงหัดทำตัวให้มีประโยชน์มากกว่านี้ได้ปะ
ฉันแค่สงสัย ว่าคุณทำแบบนั้นจริงๆไหม
ทีแรกผมก็ทำไปเพราะโกรธ แต่พอนานไปมันกลับรู้สึกสนุกขึ้นมา เสียงกรีดร้องของคนที่โดนกรีดเลือดกรีดหนัง มันไพเราะยิ่งกว่าเสียงซิมโฟนีซะอีก
พี่อยากบอกแกนะ อยากบอกแกมาตลอดเลย แล้วขอโทษด้วยที่พี่ เป็นพี่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่อยากบอกแกว่า พี่รักแกนะตาล